สวัสดีค่ะ ที่นี่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะ ที่นี่มีสวนดอกไม้ที่สวยไม่น่าเชื่อนะว่าจะสวยงามขนาดนี้ เอ่อเชิญท่านผู้ชมชมดูนะคะว่าสวยงามแค่ไหน เชิญค่ะ
ที่อำเภอปาปากอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนม ยังมีสวนคำแก้ว ร้านอาหารเครื่องดื่มกาแฟสด ที่ปลูกสร้างกลางท้องทุ่ง รายล้อมด้วยมวลดอกไม้ที่สวยงาม บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ จากทางเข้าสวนคำแก้ว มีทางเดินเป็นสะพานไม้ ทอดยาวไปถึงร้านอาหารและคาเฟ่ ทุกคนจะตื่นตาตื่นใจ อดไม่ได้ที่จะถ่ายภาพความงามของดอกไม้นานาพันธุ์ที่สวยงาม มีดอกเสี้ยนฝรั่ง สีชมพู สีขาว สีม่วง ละลานตา ดอกเสี้ยนฝรั่งอีกชื่อคือคลีโอเม่ บางพื้นที่เรียกดอกแมงมุม ถิ่นเดิมอยู่ที่เกาะเวสต์อินดีส และจากทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล จนถึงอาร์เจนตินา เราไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศ มาที่สวนคำแก้ว อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม ก็จะได้ชื่นชมความงามของดอกไม้ มีหลายมุมให้ถ่ายภาพ รับรองเพลินทั้งวัน นอกจากนั้นสวนคำแก้ว ยังมีกาแฟเครื่องดื่ม พร้อมอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกหลายเมนู
ท่ามกลางอากาศแสนสบาย เย็นสบาย เบื้องขวามือก็คือร้านกาแฟที่มุงด้วยหญ้าแฝก เราไปชิมกันนะคะ
ร้านอาหารออกแบบสูงโปร่ง รับลมได้รอบทิศทาง อากาศเย็นสบาย เหมาะสำหรับมานั่งรับประทานอาหาร ดื่มกาแฟ ชมดอกไม้นานาพันธุ์ได้อย่างดื่มด่ำ คุณมนัญญาอ้วนอ่อน ชาวอำเภอธาตุพนม ผู้ต่อสู้ชีวิต เดินทางจากบ้านเกิดไปทำงานทางภาคใต้ของประเทศไทย สั่งสมประสบการณ์มาร่วม ยี่สิบ ปี กลับมาจังหวัดนครพนมมองหาทำเลสร้างทางเลือกใหม่ให้ชาวนครพนม เห็นว่าบริเวณบ้านโพนสว่าง ตำบลโคกสว่าง อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม อยู่ใกล้กับพระมหาธาตุเจดีย์โคสะปัญโยศรีพนม วัดโคสะมังคลาราม น่าจะเหมาะสำหรับบริการนักท่องเที่ยว จึงตัดสินใจมาเปิดร้านที่นี่
เอ่อแรงบันดาลใจก็คือเนื่องจากว่าอ่าเราก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะคะในในก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้อาจจะไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว <laughs> แต่ก็เคยเป็นคนที่ชอบเที่ยวคาเฟ่แล้วก็ชอบเอางานไปทำที่คาเฟ่รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ได้ผ่อนคลายแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มหาข้อมูลในเรื่องของการเปิดคาเฟ่ของดิฉันกับสามีนะคะก็ทำงานในด้านของการบริการมาก่อนก็คือเป็นพนักงานโรงแรมด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการทำโรงแรมมาประมาณยี่สิบปีค่ะมาเพื่อที่จะบริหารที่กิจการของตัวเองค่ะในส่วนของการบริการนะคะก็เป็นจุดเช็คอินนะคะลูกค้า เข้ามาถ่ายรูปนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศส่วนใหญ่ที่จะได้รับการชื่นชมก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งแล้วก็บรรยากาศแล้วก็ส่วนของ การปลูกดอกไม้นะคะที่จะมีลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลกันค่อนข้างเยอะนะคะ
อาหารที่บริการมีอะไรบ้างครับเครื่องดื่มอาหารแนะนำนิดหนึ่ง
ค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะเมนูที่กำลังได้รับการพูดถึงนะคะก็จะเป็นเมนูพิซซ่านะคะเพราะว่าที่นี่ของเราทำพิซซ่าเองแป้งพิซซ่าเองนะคะทำซอสเองค่ะด้วยรสชาติของสวนคำแก้วเองค่ะ
สวนคำแก้วอำเภอปาปากจังหวัดนครพนม จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม ที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว เหมาะสำหรับนำครอบครัวไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ถ่ายภาพดอกไม้สวยๆ คาเฟ่กลางท้องทุ่งพร้อมอาหารที่อร่อย สวนคำแก้วเป็น คาเฟ่-ทุ่งดอกไม้ อยู่ที่บ้านโพนสว่าง ตำบลโคกสว่างอำเภอปาปากจังหวัดนครพนม หาโอกาสมาเติมพลังชีวิตที่นี่ไม่ผิดหวังครับ
D J Erwin.